สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งความคดีลักทรัพย์ครับ
ว่าไงคะแม่
ไม้ ไม้ลูกไม้มาช่วยแม่หน่อยสิลูก ตอนเนี้ยแม่โดนตำรวจไล่จับไอ้ทีมันแจ้งตำรวจจับแม่แม่ไม่คิดเลยนะว่าไอ้ทีมันมันจะเอาตำรวจมาจับแม่ได้ไม้ ไม้ช่วยไปคุยกับทีมให้แม่หน่อยนะลูกแม่ขอร้องล่ะแม่ไม่อยากเข้าคุกถ้าไม้มาช้าวันเนี้ย ตำรวจตำรวจเอาแม่เข้าคุกแน่ๆ
อะไรนะคะแม่ เข้าคุก เข้าคุกได้ไงอะคะแม่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ ปกติพี่ทีมเขาก็เป็นคนมีเหตุผลมากไม่ใช่เหรอคะ ถ้าเกิดเขาจะจับแม่เข้าคุกเนี่ยเขาก็ต้องมีเหตุผลแน่นอน นี่แม่ไปทำอะไรเขาไว้คะมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ถ้าแม่ไม่พูดความจริงมายไปคุยกับพี่ทีมให้ไม่ได้หรอกนะ
ไมายแม่จะบอกความจริงให้ไมายก็ได้นะลูกเมื่อสองสามวันก่อนน่ะแม่เข้าไปบ้านนะทีม แล้วแม่ก็เข้าไปในห้องแม่ไปเปิดเก๊ะแม่เห็นเงินนะลูกแม่ก็เลยหยิบเงินของทีมมาสามล้านแต่แม่ไม่คิดเลยว่าทีมมันจะรู้เพราะทีมมันมีเงินเยอะแต่ทีมมันกลับรู้ว่าแม่เอาเงินไปทีมมันเลยแจ้งตำรวจมาจับแม่ แถมทีมมันยังบอกว่าจะฟ้องแม่ด้วยนะแม่ไม่คิดเลยแม่เลี้ยงทีมมันมามันจะกล้าทำร้ายแจ้งตำรวจแม่แบบนี้ ไมายไมายรีบไปคุยกับทีมให้แม่หน่อยนะลูกแม่ไม่อยากเข้าห้องขังอะลูกไมายช่วยแม่หน่อยนะลูก
สามล้านเลยเหรอคะแม่ เงินสามล้านมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาพี่ทีมเขาก็เคยเล่าให้มายฟังนะว่าแม่หยิบของมีค่าเขาไปตลอดอะแต่เขาก็หลับหูหลับตาไม่สนใจเพราะว่าแม่เป็นแม่แต่นี่แม่หยิบเงินเข้ามาสามล้าน มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะคะแม่เงินจำนวนนั้นน่ะตัวมายเองมายยังหาแทบไม่ได้เลย
แม่รู้ดีนะลูกว่าที่แม่ทำไปอ่ะมันผิดแต่ตอนเนี้ยมายช่วยไปคุยกับทีมให้แม่ก่อนแม่ขอร้องนะมายถ้าแม่ไม่ได้ออกไปจากตรงเนี้ย มายมายลองคิดดูนะลูกถ้าแม่ไม่ได้ออกไปตรงนี้ตอนเนี้ยแม่อาจจะเป็นแม่คนแรกก็ได้ที่โดนลูกชายตัวเองฟ้องในประเทศไทย มาย แกคิดดูสิว่ามันจะน่าอายแค่ไหน
แม่คะ เรื่องเนี้ยมันก็เรื่องใหญ่จริงๆนะ เดี๋ยวมายช่วยคุยกับพี่ทีมให้แล้วกันแต่มายไม่รับปากนะคะว่าเขาจะยอมช่วยแม่หรือเปล่าอะเรื่องเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของพี่ทีม ว่าพี่ทีมเขาจะ เอายังไงกับแม่แม่ก็รอก่อนแล้วกันนะคะ พี่ทีม มาเองนะ คือ แม่เขาโทรมาหามายอ่ะบอกว่าพี่แจ้งตำรวจจับเขาเข้าคุก นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คะ คือแม่เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้วนะ พี่ก็ปล่อยแม่เขาออกมาเถอะยังไงเขาก็เป็นแม่ของเรานะพี่
ไม่ แต่แม่เนี่ยทำแบบนี้หลายรอบแล้วนะ แม่เนี่ยไม่เคยเห็นความลำบากของพี่เลย แล้วมายรู้ไหม ว่าแม่เอาเงินสามล้านที่ขโมยไปเนี่ยไปให้ใคร แม่เอาไปให้ลุงคนนั้น คนที่มายก็รู้นี่ว่าลุงคนนั้นเป็นใคร นี่แม่ไม่เคยบอกมายเลยใช่ไหมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
อะไรนะคะ ไหนแม่เขาบอกมายว่าแม่เขาจะไม่แต่งงานใหม่แล้วก็เลิกติดต่อกับลุงคนนั้นไปแล้วอะ นี่แม่เขาโกหกมายมาตลอดเลยเหรอ เฮ้ย มายนี่หมดคำจะพูดกับแม่แล้วจริงๆ
พี่ อุตส่าห์เก็บเงินก้อนนี้ ไว้จ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเดือนหน้า ถ้าพี่ไม่มีเงินเนี่ยพี่แย่แน่ๆมาย เงินตั้งสามล้านนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าพี่จะไปหามาจากไหนอะ เวลามันก็เหลือไม่เยอะแล้วอะพี่ตายแน่เลยอะ
พี่ทีม พี่อย่าเพิ่งหัวเสียไปนะ เดี๋ยวมายจะพยายามคุยกับแม่ให้ให้แม่เขาเอาเงินคืนพี่ มายคิดว่าเงินมันยังคงไม่ไปไหนหรอกเงินตั้งสามล้าน พี่ก็ใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งวุ่นวายใจไปเดี๋ยวมายคุยกับแม่ให้อีกทีนะพี่นะ
งั้นพี่เนี่ย จะให้เวลาแม่ห้าวัน แต่ถ้าแม่ไม่ยอมคืนเนี่ย พี่ฟ้องแน่นะไมค์ ไมค์ก็รู้นี่ ว่าพี่เป็นคนพูดจริงแล้วก็ทำจริง ถึงจะเป็นแม่เนี่ย แต่ถ้าทำผิด พี่ก็เอาผิดได้เหมือนกัน
ได้ค่ะมายเข้าใจ เดี๋ยวมายจะโทรไปคุยกับแม่ให้ โอ้ย
ฮัลโหล ไม่เหรอลูก
แม่ มายคุยกับพี่ทีมแล้วนะแล้วมายก็รู้เรื่องความจริงทุกอย่างหมดแล้วด้วย แม่พี่ทีมเขาบอกมายว่าเขาให้เวลาแม่แค่ห้าวันเท่านั้นในการเอาเงินไปคืนเขาทุกบาททุกสตางค์ถ้าเกิดแม่เอาคืนเขาไม่ได้เขาจะฟ้องแม่จริงๆ เรานิสัยพี่ทีมอะแม่ก็รู้นะว่าลูกชายแม่น่ะเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงเขาไม่ปล่อยแม่ไว้แน่แม่หาเงินไปคืนเขาเถอะ
มายมายช่วยบอกทีมหน่อยได้ไหมลูกเงินนั้นน่ะ แม่ใช้ไปหมดแล้วนะลูก แล้วแม่ให้เงินลุงเขาไปหมดแล้วแล้วลุงเขาก็ใช้หมดไปแล้วนะแล้วแม่ก็ไม่มีคืนหรอกเงินเยอะขนาดนั้นแม่จะไปหามาคืนได้ยังไง
แม่ แม่เอาไปใช้หมดได้ยังไงอะ แล้วแม่ก็โกหกมายเรื่องลุงคนนั้นด้วยอะไหนแม่บอกแม่เลิกติดต่อกันแล้วไง แม่ทำแบบนี้กับพวกเราสองคนได้ไงอะแล้วนี่เงินของพี่ทีมเขามันไม่ใช่เงินน้อยๆนะเงินตั้งสามล้าน พี่ทีมเขาทำงานเหนื่อยแทบตายนะแม่เงินนั้นนะเขาต้องเอาไปจ่ายเงินเดือนให้พนักงานเขานะถ้าเกิดเขาไม่มีเงินนั้นเขาแย่แน่ทำไมแม่ทำแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้ล่ะ แม่รู้ว่าแม่ทำอะไรอยู่ต่อให้ทีมจะฟ้องแม่แม่ก็ไม่สนใจยังไงทีมอ่ะมันก็ไม่กล้าฟ้องแม่หรอก มันก็ต้องรู้สิว่าแม่เป็นแม่ของมันมันไม่กล้าฟ้องหรอกถ้ามันทำมันก็เป็น ลูกอกตัญญูแล้ว เชื่อแม่สิมันไม่กล้าฟ้องหรอก
ถ้าแม่พูดแบบเนี้ย มายก็จนปัญญาจะช่วยแม่แล้วแหละ แม่ไม่เห็นหัวลูกสองคนแล้วใช่ไหมล่ะถึงพูดแบบนี้ออกมางั้นก็แล้วแต่แม่เลยแม่อยากโดนพี่ทีมฟ้องก็เรื่องของแม่เลยมายคงช่วยอะไรแม่ไม่ได้แล้วเงินมันตั้งสามล้านนะแม่มันไม่ใช่น้อยๆเลยมายต้องทำงานหนักเป็นปีอ่ะกว่าจะได้เงินเท่านั้น แต่แม่กลับเอาไปให้คนอื่นได้ง่ายแบบเนี้ย แม่ก็คิดเอาเองเถอะถ้าแม่จะเลือกเขาแม่ก็ไปเลย ลูกสองคนของแม่ก็จะไม่ช่วยเหลือแม่แล้ว
แกไม่ต้องห่วงฉันหรอกยังไงลุงก็ต้องมาช่วยฉันฉันจะใช้ชีวิตกับลุงอย่างมีความสุขไม่ว่าไอ้ทีมมันจะพูดยังไงแม่ก็ไม่สนใจหรอก
โอ้ย ไปไหนแล้ววะ
ไอ้ตำรวจบ้านนี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มีเงินก็ยังมาวิ่งไล่จับฉันอยู่ได้จะไล่จับฉันไปถึงไหนวะเฮ้ย
ไม่เนียนไม่เนียน มานี่เลย ไป
เฮ้ย
ไปคุก
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉันโอ๊ย
ไป ไปคุก
ปล่อยฉันนะ
ทำผิดก็ต้องโดนรับผิด
โอ๊ย
ไป
เมื่อแม่ลืมว่าความรักต้องมีขอบเขต ลูกก็จำเป็นต้องสอนบทเรียนให้ด้วยกฎหมาย
ปล่อยฉัน ฉันไม่มีเงินแล้วจะมาจับฉันทำไมเนี่ยปล่อยฉัน